ค่ะคุณผู้ชมคะธุรกิจที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่มาแรงในตอนนี้เลยเนี่ยต้องยกให้กับนี่เลยค่ะ ธุรกิจหยอดเหรียญนะคะ เนื่องจากว่าสามารถตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนในยุคนี้นะคะ ได้ทั้งเป็นรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมที่สำคัญนะคะ ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าในยุคปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
ตู้กาแฟอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทำเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริม ที่สำคัญไม่ต้องลงทุนทำหน้าร้าน ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องกังวลเรื่องรสชาติ และมีราคาที่ดึงดูดใจ เริ่มต้นที่แก้วละ สิบถึงยี่สิบ บาท โดยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้บริโภคต้องการลดการสัมผัส ลดการพบปะผู้คน และต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย ธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญจึงตอบโจทย์ทั้งในด้านนักลงทุนและลูกค้าผู้บริโภค ซึ่งในปีนี้มีนักลงทุนซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ไปมากกว่า หนึ่งหมื่น ตู้ทั่วประเทศ
เติบโตมากขึ้นครับ เพราะหนึ่งคนให้ยิ่งโควิดเนี่ยคนกำลังให้ความสนใจว่าเอ๊ะทำไงเราจะซื้อกาแฟสักหนึ่งแก้วโดยที่ไม่เรื่องของ distancing อ่ะถูกไหมฮะเรื่องของการที่ไม่ต้องสัมผัสกับกับผู้คน ฉะนั้นตู้ก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆ เพราะว่าตัวตู้หนึ่งเราสัมผัสตัวตู้ถูกไหมฮะไม่ต้องสัมผัสกับคน ฉะนั้นมันก็สามารถขายได้อัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ที่สำคัญคือถ้าช่วงล็อกดาวน์บางที่ร้านค้าหรือต่างๆล็อกก็ไม่สามารถซื้อกาแฟสักหนึ่งแก้วได้ แต่เราสามารถหยอดตู้ได้ เพราะตู้ทำงานให้เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ในมุมมองกลับกัน เจ้าของตู้ก็สามารถทำเงินได้ให้กับให้กับเจ้าของเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเลยเป็นธุรกิจที่ให้ความสนใจอย่างมากนะช่วงนี้เลย